สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะสำหรับนี้เป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสาม นะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์จะเป็นอย่างไรนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองค่ะดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไปแก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ ก่อนอื่นเลยตรงนี้คือการพยากรณ์ทั่วไป อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครในบางท่านอย่างไร แก๊ปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะ แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์ด้วยค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ประจำภาคฤดูร้อนนี้ จะเป็นอย่างไรนะคะ แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์ด้วยค่ะ The Judgment The Empress Page of Pentacles ห้าดาบ เก้าไม้เท้า ได้ไพ่เก้าถ้วย แล้วก็ได้ไพ่สามคทา อืม จริงๆ แกมีความรู้สึกว่าชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คะ แกไม่ แก แกไม่แน่ใจว่าจริงหรือไม่จริงนะ คือตอนนี้คุณ คุณน่ะน่าจะเป็นคนที่รักคนยากมากๆ แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่โฟกัสที่บางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องของตัวเองซะส่วนใหญ่ แต่ในเดือนเมษายนนี้แกมีความรู้สึกว่า เหมือนตัวคุณเองอ่ะกำลังอยู่ในสภาวะที่อยู่เหนือการควบคุมในทุกๆด้าน แปลว่าอะไร แปลว่าชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เอง คุณน่าจะไปรับรู้ข่าวสาร หรือคุณอยากจะรู้ข่าวสารอะไรบางอย่างจากใครบางคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เดียวกับคุณ จนคุณถึงขั้นว่า มันมันมากกว่าส่อง มันมากกว่าสอบถาม มันมากกว่าใดๆทั้งสิ้น แต่ไพ่มันขึ้นว่าคุณถึงขั้นไปสืบไปเสาะไปหาไปดูไปรู้ไปเรื่องเป็นราวเลยนะว่า คนรักคู่ครองของคุณเนี่ยเขามีสตอรี่ในชีวิตเป็นมาอย่างไรบ้าง ทั้งอดีตและปัจจุบันเลยนะคะ อืมแกไม่รู้ว่าอะไรกันนะ แต่ว่าหน้าไพ่ขึ้นเป็นแบบฟีลนี้เลยว่าแบบ เหมือนมันเป็นช่วงจังหวะที่ชีวิตจริงๆที่แบบคุณชาวราศีถ้าเป็นเรื่องจริงนะคะ คุณกำลังแบบอยากเรียนรู้ อยากหาเหตุผล อยากเห็น อยากเจอ อยากรับรู้อะไรบางอย่าง ซึ่งในตอนนี้คุณกำลังทำมันอย่างเต็มที่ และคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รู้ความจริงบางอย่าง เกี่ยวกับคนของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความลับ หรือไม่ใช่ความลับ หรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับเขา คุณมีเกณฑ์ที่จะรับรู้ทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันจ๋า เสร็จแล้วพลังงานหน้าไพ่จึงขึ้นอีกนะคะว่า คุณอาจจะอยู่ในช่วงหรือโมเมนต์ที่แบบ ในบางท่านในบางรายอ่ะ คุณอาจจะอยู่กันคนละที่ และคุณน่าจะมีการไม่ไว้ใจ หรือคุณน่าจะอยากรู้เรื่องราว อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขา ไม่ว่าจะอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคตก็ตาม เหมือนคุณกำลังค้นหาทิศทางในความสัมพันธ์ว่าคุณควรก้าวไปทางไหน หรือคุณควรหยุดทางไหน อะไรประมาณนั้นเลยนะคะ แก้วขอไพ่ขยายหน่อยสิ จริงๆคุณมีคนรักคนยากด้วยนะ ใครคือเจ้าของหัวใจที่เป็นไพ่ The Empress The Empress ต้องการบอกอะไรแก๊ปคะ แก๊ปขอไพ่พยากรณ์ด้วยค่ะ King of Swords สามเหรียญ หกถ้วย อัศวินถือถ้วย จริงๆในใจของชาวราศีกันลัคนากัน โอเค ชาวราศีกันคุณน่าจะมีใครสองคนในความรู้สึก หรือคุณน่าจะมีสถานการณ์บางสถานการณ์ ซึ่งเป็นสองสถานการณ์ในชีวิตคุณ คนหนึ่งเคยผ่านมาในอดีต และมีความทรงจำที่อยู่ในใจไม่เคยลืม อีกคนหนึ่งกำลังเริ่มความสัมพันธ์ แล้วก็กำลังจะไปได้ดี มีสุขทุกข์ปะปนกันบ้างตามหน้าไพ่ขึ้น มีทุกข์บ้างมีอะไรบ้าง แต่คุณก็พร้อมที่จะเรียนรู้ ไพ่ขึ้นว่าคุณน่าจะมีโมเมนต์นึกถึงใครบางคนในอดีต แล้วก็คนปัจจุบันแต่มันเป็นแค่ความรู้สึกที่มันซ้อน แต่ในชีวิตจริง คุณไม่ได้เอาสองคนนี้มาซ้อนกันนะคะ แต่คุณแค่มีความรู้สึกว่าคุณนึกถึงเป็นบางเวลา คิดถึงเป็นบางโอกาสเท่านั้น นี่คือสิ่งที่ไพ่ซ่อนเอาไว้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องจริงตามหน้าไพ่ แก๊ปขอถามไพ่แทนชาวราศีกันด้วยสิคะว่า ตอนนี้เขาคนนั้นที่เป็นคนในอดีตที่แสนไกล ที่ผ่านมาแล้วคิดอะไรกับชาวราศีกันลัคนากันคะ The Temperance The Lovers แกว่าเขาน่าจะมีความรักครั้งใหม่ไปแล้วนะ แต่เขายังมีการติดต่อสื่อสารกับคุณอยู่บ้าง เป็นบางครั้ง แกไม่รู้ว่าติดต่อกันเรื่องอะไร แต่ไพ่ขึ้นว่าคุณมีโมเมนต์ติดต่อกับคนเก่าๆอยู่นะ แต่ไม่ได้บ่อยขนาดนั้น แต่เป็นการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ หรือมีเรื่องบางอย่างที่ต้องติดต่อสื่อสารกัน แต่ย้ำนะคะ เขาก็มีคนใหม่ไปแล้ว คุณเอง ถ้าเป็นเรื่องจิตตามหน้าไพ่ เหมือนคุณเองก็มีคนใหม่ แล้วก็เริ่มต้นเรียนรู้กับใครใหม่ๆไปแล้วด้วยเช่นกัน เหมือนแค่คุยกันสนทนากันในบางเรื่องที่คุณอยากรู้เท่านั้น แต่ว่าไม่ได้อะไรมากมายในความสัมพันธ์ เพราะว่ามัน มันไปต่อไม่ได้ มันมาสุดทางแล้ว แต่แค่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ แล้วคนปัจจุบันของชาวราศีกันย์ลัคนากันล่ะคะ คุณคิดยังไงกับเขา หกดาบค่ะ เก้าดาบค่ะ เด็กถือถ้วยค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ ห้าไม้เท้าค่ะ และใบสุดท้าย เจ็ดดาบค่ะ หมอคันหัวเลย มีความสุขปะเนี่ยถามจริง เพราะว่ามัน มันมีแต่ไพ่ขึ้นแบบว่า มันมีแต่ความหวาดระแวง แล้วก็มีแต่ความทะเลาะ ความไม่เข้าใจกัน ความหลายสิ่งหลายอย่างที่มันแบบขึ้นชัดเจนในไพ่ว่า น่าจะมีปัญหากันบ่อยนะ ทะเลาะกันก็บ่อย ไม่ลงรอยกันก็บ่อย แต่สุดท้ายแล้วพลังงานหน้าไพ่ก็ขึ้นบอกแก๊ปอยู่ดีว่า คุณก็ไม่ได้คิดเลิกกันนะ แต่เขาคนนั้นนะคะ คนใหม่ของคุณนะน่าจะมีความระแวงในตัวชาวราศีกันย์ลัคนากันชนิดที่ว่าแบบมากอะ เหมือนเขาอยาก เหมือนว่า เหมือนว่าเขามองว่าคุณโกหกอะไรเขามากมายไปหมด และเขาก็อยากจะตามล่าหาความจริงเหล่านั้น ที่คุณซ่อนเก็บเอาไว้ภายในใจของชาวราศีกันย์ลัคนากันเองอะนะคะ แต่แกมองว่าเขาไม่น่าจะได้รู้นะ และเขาคนปัจจุบันของคุณก็ไม่น่าจะหยุดว่า คือตราบใดที่เขาไม่รู้ทั้งหมด เขาก็จะไม่ ไม่สบายใจ แล้วก็จะสร้างความวุ่นวายที่ทำให้คุณแบบลำบากใจได้นะคะ อืม แก้วขอไพ่หน่อยสิ และชาวราศีกันย์ลัคนากันตัวคุณเองนะคะ ปัจจุบันนี้คุณคิดถึงใคร คุณอยากอยู่กับใคร ใครคือความสุขของคุณ แก้วขอไพ่ด้วยค่ะ The Strength สองเหรียญ หนึ่งเหรียญ คุณได้ทั้งคู่เลยนะเนี่ย เออ สิบดาบ สี่ถ้วย แล้วก็เอ่อเด็กถือดาบแล้วก็แปดเหรียญจริงๆตัวคุณเองอะนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้าง ถ้าใครไม่รู้จักคุณจริงๆตามหน้าไพ่แก๊ปเนี่ย คือใครก็อยู่กับคุณยากนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่โลกส่วนตัวก็สูง เข้าใจอะไรก็ยาก เชื่อมั่นแต่ความรู้สึกของตัวเอง หลายสิ่งหลายอย่างที่แบบเป็นคนดื้อหัวแข็งแบบผิดก็ไม่ยอมรับว่าผิดด้วยนะ นิ่งเงียบแบบไม่รู้ทำไมไม่สนใจคือเหมือนแบบเหมือนตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลอะไรแบบนั้นน่ะนะ เหมือนไพ่ขึ้นว่าตัวคุณเองยังไม่รู้เลยว่า สุดท้ายแล้วตัวคุณเองต้องการอะไร เหมือนไพ่ขึ้นว่าคุณอยากได้ทั้งหมดเลย แต่ลึกๆ คุณก็ไม่ได้ฟันธงว่าคุณอยากอยู่กับใคร คุณอยากมีความสุขกับใคร คุณรู้แค่ว่าวันคู่วันคี่ คุณอยากอยู่กับใคร คุณก็อยู่กับคนนั้น วันคี่วันคู่ คุณอยากคุยกับใคร คุณอยากหย่อนอะไร คุณก็จะทำแบบนั้น โดยที่คุณไม่ได้สนใจว่าใครจะรู้สึกยังไง เพราะคนอื่นไม่ใช่จุดศูนย์กลางที่คุณตั้งเอาไว้ในชีวิตตามหน้าไพ่ แต่เป็นตัวคุณเองที่เอาตัวเองตั้งอยู่จุดศูนย์กลาง คุณน่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ คุณเอาตัวเองอ่ะเป็นจุดศูนย์กลางมากกว่าที่จะเลือกที่จะรับฟังผู้อื่นบ้าง คุณไม่เลย คุณมองว่าคุณคือจุดศูนย์กลางทุกสิ่ง คุณก็จะเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางทั้งหมด โดยที่คุณไม่ฟังใครเลย คุณไม่สนใจใครเลย ตัวเองคือจุดศูนย์กลางทั้งหมดเท่านั้น บางทีไพ่ขึ้นนะคะ ถ้าเป็นจริงๆถ้าไม่ใช่แค่ขออภัย ด่าได้แต่อย่าแรงแก๊ปก็อ่านตามหน้าไพ่นะคะ คือเหมือนแบบ คุณยังไม่รู้ตัวเอง คุณยังไม่รู้หัวใจตัวเองเลยว่า ความสุขของคุณจริงๆมันคืออะไรอะคะ แล้วใครจะตอบได้เนาะ แม้กระทั่งถ้าเป็นเรื่องจริงนะ แม้กระทั่งไพ่แก๊ปแบบยังขึ้นว่าคุณก็จะหาจุดจบไม่ได้อะ คุณก็จะเป็นคนที่มีความสุขรายวันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆนะคะ สำหรับวันนี้แก๊ปไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย